ไปทางน้นเลยสวัสดีครับแจ็คจากเรื่องของยักษ์อ้วนนะครับผม วันนี้บรรยากาศนะครับของวันที่31สิงหาคม2,568เป็นวันอาทิตย์นะครับตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งมาแต่เช้ามืดวันนี้จะไปไหนกันวันนี้นะครับบอกเลยจะพาไปสดชื่นกันนะครับไปที่น้ําตกโกรกอิดกนะครับจังหวัดสระบุรีเดินทางร้อยโลน,นิดนะครับเวลาไม่เกิน2ชั่วโมงเดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะครับผมไปเจอกันที่โกกอิดกครับผม ครับก็ที่จอดรถที่จอดรถอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยววนเข้าไปก่อนตอนนี้เวลา6กโมงสี่สิบนาทีเดี๋ยวเข้าไปวนหาที่จอดกันสวัสดีตอน7จ็ดโมงเช้านะครับก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่ลานจอดรถตอนนี้นะักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยเนะครับลานจอดกว้างขวางเลย ข้างบนยังมีหมอกเลยมีฝนพรำๆลงมาไม่เยอะครับฟ้าเมฆเยอะเลยวันนี้เดี๋ยวไปดูกันข้างบนว่าวิวจะประมาณแบบไหนนะครับตะวันลังเช้าได้ข้าวขาหมูพิเศษนี่สมาชิกแก๊งเราเห็นจะต่างกันเลยเือนเดิมพี่นัทนะครับพี่โตนสวัสดีครับแล้วก็พี่เหน่งครับสวัสดีครับแล้วก็แจ็คสวัสดีครับเติมพลังกันก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงเขมีคนทำไราป่าฝากท้องป่อ่าเติมสบียงเสร็จแล้วนะครับเต็มพุงเลยก็เดี๋ยวกําลังเดินไปที่จุดลงทะเบียนนะครับป่ายตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้วไม่รู้จะได้ขึ้นรอบกี่โมงถึงตรงจุดลงทะเบียนแล้วมีสายมือมร้านอาหารห้องน้ําอยู่ข้างในนู้น เข้ามาอนุโลมอ๋อไม่เคยเลยเข้ามากในที่เข้าบากไปเข้าบากอนุโนมมีตั๋วรองของละสิบห้าบาทสิบเจ็ดเข้าหมากก็คือได้รองกองเป็นสาโทไม่ได้เอาเข้ามากเป็นที่เป็นที่สาโทรถรับนักท่องเที่ยวนะครับมาแล้วแต่นี้เก็บตกรอบนู้นก่อนที่เขานั่งรอกันที่จุด จุดลงทะเบียนตรงใต,ต้เต็นท์น้นนะครับเตรียมข้าวเตรียมอาหารให้พร้อมนะครับอยากให้จดใกล้บีบเรียกนะครับ เึรแล้วนะครับเจ้าหน้าที่มาโหลดลงตรงที่จุดที่จะเริ่มเดินแล้วนะครับก็ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวให้ชมกัน เริ่มออกเดิน9โมง25 26นาทีนะครับเริ่มต้นด้วยน้ำก่อนเลยดานแรกนะครับน้ำเยม,มาก ขาพี่นัดรองเท้าด้งไงม <laughs> มันดีตรงนี้คนแบบเล็ก เชือกให้ก่อยึดระหว่างทางเดินก็จะมีลำธานรงไหนช้สมพงง ผ่านมากิโลนิดๆนะครับเดี๋ยวเจอลำธารอีกหนึ่งลำธารหนึ่งก็จะเป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่ง,งเย็ยนจหงวงยาง ถึงจุดพักแรกนะครับ1.8 1.8งจุ่งกิโลต้นนี้เมื่อก่อนข้างในมันเป็นต้นไม้แล้วมันตายไปเมื่อก่อนมันตรงไมได้อย่างนี้เมื่อก่อนมันล้อมต้นไม้อยู่ใช่ไหมไม่คือมันไม่มีต้นไม้แล้วแต่มันยังตรงอยู่มันยังไม่ยุบลงอย่างนี้ใส่ล้อมโอ๋เป็นทาอยู่ใช่ไหมอันนี้วิดีโอเด่ะ ผมน,นั่งก็มีหลายรูปแล้วรูปน่ก้ตกต้นสมพงเยอะมากป่าแบบชุ่มชื้นมากเลย อะเลยจุดพักมาก็จะมีก้อนหินตะไะคร่น,น้ําตรงนี้ถ่ายรูปเป็นเต็มเลยสวยดีเหมือนในเกมเลยอะ่ะ <laughs> เหมือนเล่นเกมเพชดแชมเปญสีส้มเดี๋ยวตามล่าหาสีแดงด้วยอันนี้สีแดงอยู่ข้างๆกันเลยว้าว ๆๆมาสองจุดสี่กิโลก็จะมีเริ่มขึ้นบ้างแล้วนะครับขวามือก็จะเป็นลำทารตลอดทางเลยบรรยากาศดี บรรยากาศชั้นหนึ่งคนก็แวะถ่ายรูปก,กันไปหัวเข่าหัวเข่าเล่นได้แต่พตรเพียนเลยนี่ชิงหัวเข่าเลยอาวช,นนชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโชว์หน่อย 2อจุดเจ็ดกิโลก็มาถึงชั้นที่2องนะครับนี่ชั้นที่สอตรงนี้ชั้นที่สองมันเป็นห้องเข้าไปตรงนี้คนเยอะมากเลยอะ่ะครึ่งเอวอ่ะลงไปตรงนี้ถ่ายรูปชั้นที่สองแล้วตอนนี้ 2> 2. <3 S 1> ไต้แล้วนะครับขึ้นแล้วนะ เชตามขึ้นไปอีกประมาณเกือบสามสิบพันนะตอนนี้พี่สแตนบายอยู่ที่ชั้นสองคนยังเยอะชั้น,ยนอยู่ชึ้นเลยก็ได้ทีห่หน้ชั้นเลยอ่าใส่เชือกนะครับที่สองหลังจากหวนเชือกขึ้นมาประมาณสามสิบเมตรก็จะเจอตรงนี้อีกหนึ่งจุดแต่ไม่สวยเท่าตรงเมื่อกี้ ทำที่สี่แล้วนาฬิกาเราพีอโกงมากเราไปสี่กิโลกว่าแล้วเอาของพี่นัาที่ต้นอยู่กับสามจุสามโลไปทางนู้นเลยปลากันต่อออนีอันนี้มันชื่อเล่นมากรไรเจร์โอ้ช่าน ขันหน้าตั้งต้องเดินล่องนะต่องอต้องใส่เลยนะแล้วก็ขึ้นไป,น,ปน,น,นู่นเลยโอ้โหนี่แรงแรงเลยลองนัง่งไหมโอ้คงคง,คงออหัวกระแทกเดี๋ยวตรงรู้จุดนี้เป็นจุดพักนะครับชั้นที่ห้าเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปชั้นที่หกกับชั้นที่เจ็ดนะครับ ใช้เวลาเดินเดินเล่นๆนะครับตอนนี้ใช้เวลาไปชั่วโมงครึ่งนะครับมาถึงชั้นที่ห้าอ่ะกินข้าเสร็จแล้วไปกันต่อเลยชั้นที่ห้าครับชั้นที่ห้านะครับพี่นัดถ่ายรูปเช็คอิน ชั้นแบบนี้นะครับชั้นห้าขึ้นไปชั้น6กชั้นเจ็แต่มีเชือกนะทางขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวทางลงจะยากกว่า อจากจุดนี้ชั้นที่หกเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นเจ็ดต่อ มีระหว่างชั้นหกขึ้นไปชั้นเจ็นะครับใกล้แล้วแหละหมั้พราะมันสว่างแล้วอะไม่มีวิวต้นไม้บงังละะเชือกคู่เชือกคู่จับซ้ายจับขวา,น,น,น,าน,น,น,น้าุ เป็นได้เลยครับเด็นไ่้เลยคับคุณลงมานี้เลงครับเป็นทางสวนทางกันนู่นท่างอะไรนู่นที่ไหน นี่ยขาขึ้นก่อนจะถึงขั้นที่เจ็ดจะมีขอนไม้กั้นอยู่นะครับขึ้นมาอีกไม่ไกลไปดูการว่าไม่ไกลแค่ไหนขั้นที่เจ็ดอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ,ะเดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกนิดนึงขั้นที่เจ็ดนะครับ สวยมากสวยมากน้ําเย็นมากด้วยแช่เลยย่อต่ำย่อต่ำขายาวได้เปรี่ยบครับย่อต่ำ ขาลงรถติดนิดหน่อยนะครับ จุดลงน้ําตกจากชั้นไหน่นะชั้นหกมาชั้นห้านี่ขาลงนี่ถ่ายไม่ได้จริงเกาะเชือกลงหันหลังลงอย่างเดียวไม่สามารถอันนี้ดีขึ้นแล้ววายโอเคมาชั้นห้า ลื่นตรงนี้อายเขาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไม่พื้นลาบยังรอดไม่ได้โอเคอ่ะผจญภัยจากชั้นหกมาชั้นห้าคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ดีกว่าขาลงอ่ะ ร้อยบวกไม่ก็ด้อทั้งแปดเป็นสิบชันก็ถ้ามันไม่มีเชือกนะคือไม่รอดลงไม่ได้หรอกตายใช้คาว่าตายเลย <c oughs> อันนี้มาชันห้ามาแวะกินข้าวก่อนลงโอเคลงมาแล้วเจอแบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อยเดี๋ยวจะลงไปล้างตัวนิดนึ่งไข่ต้มสมุนไพรทีพี ขนมตังลูกเกดอีพี

ลนะอนขาขดดึ้นเราคนเยอะเราไม่ได้ถ่ายขอดไม้นี่นะครับขาลงก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับกเกาะมาชั้นก็ย่อตัวลงไปอันนี้จะลงไปชั้นสองแล้ว ทางขากลับระหว่างทางขากลับนี่น่าจะเลยชั้นที่หนึ่งมาแล้วก็ยังมีวิวให้ถ่ายได้ตลอดถ่ายได้แบบแบบสวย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 ว้าวเเป็นกำแพงภูเขาเลยข้างหน้า บ้านานาเกียกยเ่ยงคอยเลี้ยวขวาอีกสองโลอีกสองกิโลจะถึงจุดลงทะเบียนแหลจะจุดเสร็จภารกิจของเราวันนี้แล้วเข่าช่อนู่นนี่นี่นี่ว้าภารกิจใกล้สำเร็จแล้วอีกสามร้อยห้าสิบเมตรสองสามแยะเลี้ยวไปนี้เลียวมาถึงไม่นึกงว่าจะถึงเร็วขนาะดนี้นล้วก็อีกกิโลหนึ่ง ถึงแล้วถึงแล้วกี่โมงอ่ะพ่้นหกชั่วโมงห้าสิบสองนาทีไปขึ้นหนึ่งรอบแล้วก็เดินกลับมาที่จุดลงทะเบียนครับป่เะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำตรงที่นู้นแล้วกันนะครับ ชารแบตเสร็จแล้วนะครับเสร็จภารกิจไปก็อันนี้มาที่ลานรักลานรักแคมป์นะครับก็มามาแวะอาบน้ําที่นี่แล้วก็แวะเติมสบียงกินข้าวกันที่นี่ก่อนแล้วค่อยแยกย้ายกันกลับกรุงเทพนะครับก็วันนี้ภารกิจสนุกมากเลยที่น้ําตกกกอีดกนะก็ขึ้นลงอ่ะแปดกิโลขึ้นสี่โลลงสี่โลความสูงก็ประมาณสามร้อยไม่เยอะนะครับทางเดินยากแต่ ทำให้ง่ายโดยการมีเชือกให้ปีนให้เกาะเลยทําให้มาได้ครับมาได้ชั้นที่ 1- ถึงชั้นที่5สวยนะครับแต่ชั้นที่5เล่นน้ํำสนุกมากสนุกแบบสุดๆเลยอะ่ะแช่แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งตรงมุมถ่ายรูปที่ชอบก็คือชั้นที่สองชั้นที่สสวยมากสวยมากนะครับน้ําชุ่มฉ่าตลอดทางมีแบบโอ้โหนับไม่ถ้วนนะครับว่าต้อง ลงน้ําเดินผ่านาผ่านน้ำลำาลําธารตรงไหนอะไรยังไงบ้างจําไม่ได้เยอะเยอะมากเอาเป็นว่ารองเท้าใหม่ใหม่เอี่ยมตลอดเวลาเลยนะครับไม่ต้องซักครับกลับไปแค่ตากตากให้มันแห้งพอนะครับก็สนุกสนุกจริงๆก็ใครยังไม่เคยมาแนะนําให้มานะครับก็การเดินทางไม่ยากวันนี้ขนาดเรามาถึงถึงตรงตรงจุดนี้หกโมงไม่เกินเจ็ดโมงพอไปลงทะเบียนกว่าจะลงทะเบียนเสร็จนู่นนี่นั่นเนี่ยมารอบอตีกลมว่ามาถึงเจ็ดโมง กว่าจะได้ถึงจุดที่ได้เดินขึ้นจริงๆครับ9โมงครึ่ง9โมงครึ่งถ้าใครจะมาอยากเผื่อเวลาเช้ากว่าน,นี้ก็ต้องมาแต่เช้าเลยเขาเปิดให้ลงทะเบียนงแต่6โมงเช้าแล้วก็สําหรับเ,เด็กนะครับเขากําหนดไว้อายุต้องไม่ต่ํากว่า12แต่ถ้าเด็กมีประสบการณ์แล้วแข็งแรงโอเคพอประมาณหนึ่งก็สามารถมาได้แต่ผู้ปกครองต้องเซ็นรับรองนะครับก็ ถ้าเด็กแนะนําถ้าขึ้นไปชั้นสูงๆเลยก็ค่อนข้างลื่นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จุดที่ยากจุดที่ยากสําหรับที่นี่เลยคือช่วงน้ําตกชั้นที่6ลงมาชั้นที่5ยากตรงทางลงคือชันมากต้องเกาะเชือกอย่างเดียวนะครับเกาะเชือกอย่างเดียวเทคนิคง,ง่ายๆเลยคือหันหลังหันหลังลงคือหันหน้าให้ภูเขาแล้วก็จับเชือกแล้วก็ค่อยๆไต่ลงมาอันนั้นจะไม่ลื่นนะครับแล้วก็จะไม่เปืองแรงด้วยแต่กําลังแขนก็ต้องใช้พอประมาณเพราะว่า ยาวนะเชือกยาวยาวตั้งแต่ด้านบนสุดลงมาด้านล่างสุดเลยน่าจะมี200 200เมตรได้นะครับระยะระยะทางนะไม่ใช่ความสูงระยะทางน่าจะมี200เมตรก็คือต้องกระดึบกระดึบกระดึบลงมาตรงนั้นนะครับมีแค่จุดยากจุดนั้นจุดเดียวที่ที่ผมมองนะแล้วก็ช่วงทางที่ขึ้นไปน้ําตกชั้นที่7จ็ดตรงทางที่จะไปถ่ายวิวที่สวยๆตรงนั้นจะเป็นหินแต่ไม่ลื่นแต่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเกาะเชือกดีๆเพราะทางมันหินนะหินน้ําตกก็จะ จะประมาณนิดนึงถ้าลื่นก็คือเจ็บแน่ๆนะครับก็ช้าๆนะครับช้าๆไปนะครับก็สนุกครับใครยังไม่เคยมาเรียนเชิญนะครับ300บาทนะครับจองในหน้าออนไลน์ดูดูตารางเขานะครับเปิดทุกวันมาได้ทุกวันนะครับก็เช็คใน Facebook ครับรัฐอะไรนะรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับโกลอิดกวอปเสเซิชดูนะครับอ่ะก็ทริปนี้เดี๋ยวขอ ลา,ลาตรงนี้เลยละกันนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวเติมพลงังก็เดี๋ยวอาบน้ําแต่งตัวเสร็จจะได้ขับรถกลับบ้านสบายๆนะครับผมทิปนี้ขอปิดทิปแค่ตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ